สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรจ้าพี่น้องมื้อนี้นำเสนอเมนู นึ่งปลากับผัก นึ่งปลาใส่ดอกแคพี่น้องดอกแคใส่บักเขือใส่ฟักทองหรือว่าบักอึบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นนึ่งใส่บักเงาะเด้บางนี้บักเงาะประดับ แล้วก็มีผักบุ้งบำรุงสายตาจ้า มีผักบุ้งผักเต็มถาดอีกแล้วพี่น้อง มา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 อันนี้ตำแจ่วปลาแดกบักพริกดิบตำแจ่วบักพริกดิบพี่น้อง มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันหิวข้าวหลายจ้าเลิกงานมาใหม่ๆ ขอบคุณแม่ครัวอีกแล้วมั้ย สุดยอดเลย แจ่วแซ่บขนาด ผักบุ้งคือกรอบเหรอ ดอกแค งามๆเลย ดอกแคบ้านเฮา
ไม่ได้เอาเกสรออก
กินคือเก่า หวาน หัวเข่าหลาย ใส่คำใหญ่ๆตักกินตอนใหญ่ มะเขือ หวานมะเขือหวานหวาน สรุปแล้วแซ่บแซ่บสุดอันสุอย่างค่ะ เสน่ห์ปลายจังหวะค่ะ ครัวแหวนเพชรด้วยพี่น้องมื้อนี้ คุยแก้วบ่ติด เดี๋ยวเซ็นเมนู ซุปมะเขือหรอก คืออยากแล้วล่ะ เมนูคุยนะมันบ่เป็นเมนูสด แจ่วก็คุย แจ่วบักพริกดิบ เขาทาปั่นเรือ บักอือ เหลือง สองชิ้นเท่าไหร่มา
20
เนื้อหนามาก คุยแจ่วแซ่บแจ่ว มาเลยจ้าพี่น้องกินข้าวแลงนำกันจ้า
มีวิธีทำด้วยนะ
มีวิธีทำนะมาเสร็จพี่น้อง เตรียมไปจัดมาหามาจัดเลย เขาไปห้อง มื้อนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเองจ้ะเมนูแบบ เข้าไปเลยคิดไว้ก่อน ถ้ามัน คิดเลยแต่เมื่อเช้านี่ก็สิแบบ ได้กินข้าวเหนียวดำอยู่ กินแต่แจ่วก็ผักกระแซ่บ
ปลากระดีไหมคะ
ปลาก็หอมตะไคร้แฮะได้มากินบอก หอมแบบเนี่ยตรงพุงมันที่เธอยัด ไม่ได้กินโดนแล้วเนาะ ปลานิลตัวใหญ่ๆจุกๆผักมาเป็นถาดอีกแล้วจ้า มาเด้อบ่ได้มากินข้าวแลงเอาถ้วยมาใส่ เอาถ้วยมาใส่ผัก มะเขือก็แบบหวานๆเลย กินแต่ฟักทองก็อิ่มแล้วมั้งเธอน่ะ ถ้าไป <coughs> ฉีกปลาแดกใบเขาครับ ปลาแดก ปลาแดกปลาขาวกับปลาแดกปลาขี้เดือด บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ ฝนตกเลยพี่น้องปลาเบิร์น อะไรคุบเอาที่แถวตลาด มันเบิร์นตลาด กินกะกินปลาต้องระวังกลาง กลางใหญ่ปะนิดนึง หมอมันแซ่บ เจ้าสิบถ้วยหรอก เมื่อกี้นี่พูนถ้วย เหลือแต่ตอนปลาแดก สดบ่สดแบบว่าขนาดหนึ่งเราก็ยังกรอบ
มะเขือหวานนะ
หวานแล้วก็อ่อนนะแม่
อ่อน
บักเขือคุยแจ่ว ห่อที่สอง
อีหลี
อีกตัวนี้เลยห่อหนึ่ง หิว แซ่บ แซ่บเวอร์ เมนูบ้านๆ กินแล้วคิดฮอดบ้าน มื้อนี้กินผู้เดียว แหวนเพชรจะกินหยังอิ่มดอก นางหิวนางทนบ่ไหว จำภาษาใจคุยเอา
สะดุด
อินเทอร์เน็ตมันเป็นอย่างนี้ แซ่บคักพี่น้อง ปลาเสียงหยำ มันพักจะเข้ามานะ ก่อนจากกันมื้อนี้ แซ่บแจ่วมา คุยได้แจ่ว กลางปลาแดก จ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นึ่งปลากับตำแจ่วบักพริกดิบ แซ่บๆ คือเก่าละจ้าพี่น้อง อู้ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนจากกันวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า บาย